คำถามยอดฮิต อยากทราบว่าครูปฐมวัยต้องเรียนวิชาอะไรบ้างคะ เรียนปีหนึ่งอย่างไรให้ได้เกรด เอ ปีหนึ่งต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับสาขาและคณะ เรียนเอกปฐมวัยต้องเก่งวิชาศิลปะไหม ความแตกต่างระหว่างกยศและกรอ วิธีการเก็บชั่วโมงจิตอาสา หนึ่ง อยากทราบว่าครูปฐมวัยต้องเรียนอะไรบ้างคะ แบ่งเป็นสามหมวด หนึ่ง วิชาเอกบังคับ สอง วิชาชีพครู สาม วิชาหมวดทั่วไป โดยน้องๆ สามารถเข้าไปดูได้ในโครงสร้างหลักสูตรในวันแรกเข้า ที่ฝ่ายทะเบียนแจกให้ และสามารถศึกษาเพิ่มเติมเองได้ค่ะ สอง เรียนปีหนึ่งอย่างไรให้ได้เกรด เอ ตั้งใจเรียน อดทน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เข้าเรียนให้ตรงเวลา ส่งงานให้ครบ หมั่นทบทวนบทเรียน และต้องทำข้อสอบให้ได้ค่ะ สาม ปีหนึ่งต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับสาขาและคณะ โครงการพิเศษพัฒนานักศึกษาของสาขาและคณะ เลือกเข้าชมรม จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน จัดทำสื่อ ลงพื้นที่กิจกรรมกับน้องๆที่ตชด
สี่ เรียนเอกปฐมวัยต้องเก่งวิชาศิลปะไหม เก่งได้ก็จะดีมากๆค่ะ แต่ถ้าหากไม่เก่ง ทางสาขาจะมีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านศิลปะที่หลากหลายค่ะ
ห้า ความแตกต่างระหว่างกยศและกรอ วิธีการเก็บชั่วโมงจิตอาสา กองทุนกยศ เป็นกองทุนสำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ อายุของผู้กู้เมื่อนับรวมกับจำนวนปีของหลักสูตรที่เรียน รวมกับระยะเวลาปลดหนี้ สอง ปี ระยะเวลาผ่อนชำระอีก สิบห้า ปี รวมกันแล้วต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ระดับการศึกษา ม.ปลาย ปวช ปวส อนุปริญญา และปริญญาตรี ระดับ ปวส และระดับอนุปริญญาตรี ปริญญาตรี ได้ทุกสาขาวิชา
ผู้กู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อมีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทต่อปี และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สิบห้า ปี นับตั้งแต่วันที่เริ่มต้นชำระ อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี วิธีการเก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมงจิตอาสาในสาขา หรือข้างนอกสาขาก็ได้ และต้องมีลายเซ็นของผู้รองรับเซ็นให้ ประเภทการกู้ยืม ค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา ค่าครองชีพ การชำระหนี้เมื่อสำเร็จหรือเลิกการศึกษา สอง ปี และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สิบห้า ปี อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี กองทุน กรอ ไม่จำกัดรายได้ครอบครัว อายุไม่เกิน สามสิบ ปี ระดับการศึกษา ปวส อนุปริญญา และปริญญาตรี ระดับ ปวส กู้ได้ทุกสาขาวิชา ระดับอนุปริญญา ปริญญาตรี กู้ยืมได้ทุกสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ ประเภทการกู้ยืม ค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา ค่าครองชีพ เฉพาะผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ การชำระหนี้ ผู้กู้ยืมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับ กยศ เมื่อสำเร็จหรือเลิกการศึกษา สอง ปี และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สิบห้า ปี